สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งมาชม วิธีการควบคุมอากาศเห็ดฟางกองเตี้ยเด้อครับ ตอนนี้ตอนบ่ายเด้อครับ อากาศมันร้อน ก็เลยใส่น้ำหดนะครับหดเฟียงที่คุ้มไว้นะครับ เพื่อจะให้อากาศด้านล่างนี่มันเย็นนะครับจักหน่อย ถ้าอากาศร้อนก็บ่ดีครับพี่น้อง เห็ดก็สิยุบได้เด้อครับ อากาศมันร้อน วันนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิง วิธีการเปิดอากาศนะครับ พี่น้องว่าเขาเฮ็ดแบบไหนนะครับ นี่ครับเฮ็ดหด เฮ็ดเฟียงแล้วเรียบร้อย นะครับ หาปล่องอากาศนะครับเนาะ นี่ครับใส่เฟียงนี่เปิดจังสิครับ เฮ็ดเกิดแล้วพี่น้องเกิดหลายแล้ว มันครับขาวอากลากเลย ดกมากครับพี่น้อง ดก ถ้าเขาควบคุมอากาศบ่ได้เห็ดมันสิดอกน้อยครับพี่น้อง เห็ดมันสิดอกน้อย ดอกบ่ใหญ่นะครับ ต้องฉีดเฟียงแบบนี้ครับฉีดน้ำหด เพื่อจะให้น้ำมันเย็นนะครับ ครั้งนี้ก็เปิด เปิดเอาไว้ครับเบิ่งครับพี่น้องดอกเห็ด นี่ก็ปองหนึ่งครับพี่น้องปองอากาศ เราจะเปิดสลับกันนะครับพี่น้อง เปิดอากาศสลับกัน นะครับ นี่ปองหนึ่ง ใส่ท่อ พี วี ซี ครับพี่น้อง ถ้าบ่มีกับปุ่มเฟียงแบบนี้อัดเลย นี่ครับกำลังเกิด ท่อปุ่มมือนี่ก็มี นะครับพี่น้อง วิธีการควบคุมอากาศนะครับ ถ้าอากาศมันร้อนก็ใส่น้ำหด ครับ นี่คือการควบคุมอากาศนะครับพี่น้อง คุมคุมร้อนนะครับ แดดร้อนก็เอาน้ำมาโหดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อครับเด้อพี่น้อง เพื่อผมสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปหน้าต่อไปสวัสดีครับ